พี่น้องผมมาถึงขั้นตอนสำคัญ <laughs> มาถึงขั้นตอนสำคัญภารกิจสำคัญของเฮาแล้วเฮาบอกแล้วว่าเฮาสิมาเฝ้าเกินว่าเฮาได้กินข้าวนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืม พุ่นน่ะ เป็นการ เขาเอิ้นอีหยังเอาจิกิว่ามีกับบ่ฮู้เดะว่าต้องถามเพิ่นต้องให้เพิ่นตอบให้ได้ว่าอันนี้คือภารกิจอีหยังเป็นอ่า ธรรมเนียมอีหยังเป็นเป็นเป็นเหตุการณ์อีหยังที่เกิดขึ้น ตกใจคนชิงลุกวาบวาบโลด เอาเอาเอาคุณแม่เอาจังไดก่อน
เพิ่นมาธุดงค์เพิ่นมาโปรดอืมเพิ่นมาโปรดสัตว์
พระ เพิ่นมาโปรดสัตว์เพิ่นมาธุดงค์พระพระคุณเจ้าเพิ่นมาจังซี่บ่ครับ อ๋อ อ๋อโอ้เพิ่นมาปรากฏอยู่พี่บ่ครับ อ๋อเพิ่นมาปรากฏอยู่พี่ท่ามกลางป่าเลิก เพิ่นมาเปิดภูมิเปิดขุมทรัพย์ ท่ามกลางบรรยากาศอากาศก็หนาวว่าเกินแปดองศาเด้ทางหนาวแต่ว่า พอออกไม่ออกเฮา ผู้ที่มีจิตใจเลื่อมอ่าใสศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะคุณพระคุณเจ้าเพิ่นห้อมสันเขาเนี่ย อ่าอันนี้เป็นจังหัน โอ้ยจบเจียเห็น เอ่อภาพที่สวยงามแนวนี้โอ้ยเกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อเด้ว่าสิพ้อเหตุการณ์ดีๆแนวนี้ มีหยังกินแน่ล่ะครับนี่ โอ้ยหลายแนวเลยเนาะครับเนาะ มีอย่างนี้อืมอืม โอ้รวมวงกันกินข้าวพระคุณเจ้าเพิ่นสันอยู่พุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปขออนุญาตอ่า ขออนุญาตเก็บภาพสวยๆงามๆนี่ให้ชาวโลกได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม ดาเมชีเฮาก็มีเมชีเฮาก็มี อืมพระอาจารย์สามอ่า สามท่าน สามองค์ สามรูปเฮ้อเฮา เฮ้อเฮาสิเอิ้นจั่งใดก็อยู่ที่เฮาสิเอิ้นกันนั่นแหละว่ามีบ่ฮู้ แต่ว่าเบิ่งเบิ่งอุ้ยทอดไข่ ว้าว อืม เฮาเบิ่งอย่างอย่างกินขออนุญาตสิไปเบิ่งมุมนั้นสิไปถ่ายทอดจากมุมนั้นแล้วก็เบิ่งนี่แม่ออกของเฮาโดยมากเป็นแม่ออก แม่ออกพ่อออกผู้เพิ่นพ่อออกเพิ่นก็อ่าพระคุณเจ้าเพิ่นสันอยู่เฮาก็กินได้เป็นธรรมเนียมของเพิ่น เป็นธรรมเนียมของเป็นตาแซ่บตาแซ่บเดี๋ยวเฮาไปลุยกันเป็นประเพณีธรรมเนียมอีหยังบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าพ่อออกแม่ออกบอกว่า พระคุณเจ้าเพิ่นมาโปรดสัตว์ เพิ่นมาเปิดคุณทรัพย์เป็นทางย่างธุดงค์เพิ่นอุ้ยเข้าป่าเลิกบ้ามีพาเข้าไปแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปอีกเดี๋ยวพาเข้าไปอีกแล้วพี่น้องสิฮู้ว่า โอ้ยมัน ดูดีมันแบบ บรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย สิว่าจังไดฮึ สิว่ามีว่าจังไดเอา ว้าว ครับอยากเก็บภาพแบบนี้ไว้จัก โดนๆเป็นชั่วโมงพุ่นล่ะให้พี่น้องได้เบิ่งกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่า ภารกิจของเราบ่ได้มีเพียงแต่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ภารกิจเราบ่ได้มีเพียงแต่ส่ำนี้ ขอเก็บภาพอันสวยงาม เก็บไปฝาก เอ่อชาวบ้านเก็บไปฝากชาวโลก ทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดให้ได้เบิ่งกัน กับความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาที่นี่เบิ่งเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาอ่ากินข้าวนำเพิ่นพระคุณเจ้าเมซี่ พระคุณเจ้า เพิ่นสันแล้ว เฮาก็สิได้ร่วมวงกัน ไป ไปตามทางที่ควรจะเป็น เดี๋ยวเพราะว่า คันบ่ามีสังเกตได้มันเป็นทางยาง เห็นบ่พี่น้องว่าเป็นทางยางบ่นี่ ลักษณะทางยางคือหนูอ่าเที่ยวเป็นคลองเป็นคลอง นะครับ เป็นความ เป็นความลี้ลับครับสวัสดีครับกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองได้มานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกัน กับบรรยากาศแนวนี้กับความรู้สึกแบบนี้ ใจเต้น นี่ครับ อ่า ถามพอออกไม่ออกเพิ่นก็ว่าเป็นการอ่าพระเพิ่นมาธุดงค์ เป็นพระคุณเจ้าเพิ่นมาธุดงค์ เราชาวบ้านเพิ่นเพิ่นคือเพิ่นถางเองบ่มีบ่ฮู้ แล้วก็สิเป็นทางย่างธุดงค์ว่าซั่นเพิ่นบอกให้บ่มีเข้ามาถามว่าย้านบ่ย้าน โคตรย้านนั่นแหละแต่ว่าก็ ที่พาพี่พาน้องเข้ามา แต่กี้บ่เคยมีผู้ใดเที่ยวป้ามองนี่บ่มีบอกเลยนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจ้าเปิดทางเป็นทางแนวนี้โอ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 ้สิล่มสิล่มสิล่ม ไปไปกัน โอ้ต้นไม้ร่มก็มี ต้นไม้ร่มก็มี ว้าว ไปไสต่อแล้วพี่น้อง มันเป็นป่าเลิกอ่ะ เป็นป่าเลิก โคตรตาย้านน่ะ คันหลงสิมีผู้ใดมานำบ่ามีบ่นี่คือประเด็นสำคัญ ก็ต้องจำทางให้ได้อะพี่น้อง ว้าว ว้าว เอ้า ป้องอีหยังพี่น้อง เฮ้ย บ่มีทางไปแล้วอะ บ่มีทางไปแล้วบ่มีทางถอย ว้าว เป็นปอง เสียงเอียงอีก เฮ้ยเข้าบ่พี่น้องเข้าบ่เฮา บ่เข้าบ่ฮู้ว่ะ เออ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  ว้าว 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 เฮ้ย อันนี้มันหลุดออกมาจาก Jurassic Park บ่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย นี่คือปอง คือจะเฮาทะลุมิติมานี่พี่น้อง เฮ้ยเว้าตรงๆว่ะ คือจะเฮาทะลุมิติมานี่ เฮ้ย พระธุดงค์เพิ่นพ้อได้จังใดนี่พี่น้องว่ามีหม่องนี้อยู่พี่น้อง เฮ้ย คือจังหลุดออกมาจากในหนัง คือจังหลุดออกมาจากในหนัง ว้าว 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 เฮ้ย นี่ความจริงคือความฝันเนี่ย โอ้ ว้าวบ่ทันเคยมีผู้ใดเข้ามาดินี่ มีพระธุดงค์ชุดแรกเพิ่นเข้ามาแล้วโอ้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  โอ้ เฮ้ย เฮ้ยจะเป็นไผคุณพ่อ โอ้ยตกใจ เอาจะมาเถิงนี่
มาหันละมามามาพี่มาพี่
ว่า เอา เฮ้ย เฮ้ย นี่มันฉากนี่หนังเอ่อดึกดำบรรพ์หนังลี้ลับคุณพ่อว่าบ่
แม่นแม่น
เจ้าเข้ามาที่แรกวะนี่ ที่แรกในชีวิตเราคือกันเราอายุหกเจ็ดสิบปีน่ะ ว้าว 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 เฮ้ย นี่มันฉากในหนัง Jurassic Park Jurassic World หรือหนังไดโนเสาร์หนังเกี่ยวกับฉากดึกดำบรรพ์เอาคุณพ่ออีกคนหนึ่งมาอีกแล้ว หลุดเข้ามาได้ยังไงนี่ มาเบิ่งสวรรค์อันนี้คือสวรรค์แล้วแม่นบ่ อันนี้คือสวรรค์แล้วว้าว ว้าว อันผู้ใดว่าคือสวรรค์ครับชาวบ้านเฮาคืออันพระคุณเจ้า
คุณเจ้า
โอ้พระคุณเจ้าว่านี่คือแดนสวรรค์แล้วแม่นบ่
คือแดนสวรรค์นี่
โอ้อันนี้คือแดนสวรรค์ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ แดนสวรรค์
สวยงาม
สวยงามโอ้ มันเป็นตะมีทากมี อีหยังสัตว์ลี้ลับว่าอะไรเย็นนี่โอ้ย เฮ็ดให้ย่านหลายว้าวพี่น้องผม เสียงแดดหลุดออกมาบาดนี่ แมงในหนังชัดๆคันท่านใดสนใจต้องผ่านบ้ามีก่อนเด้อนี่คันสิมาเยี่ยมชมจริงๆผู้นำตำบลผู้นำหมู่บ้านต้องเข้ามาจัดการแล้วต้องเข้ามาจัดการบูรณะขึ้นเห็นเป็นแหล่งเห็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแล้วพี่น้องนี่
วิว
อ่ะจริงๆแม่นบ่คุณพ่อว่า
แมนแมนวิวงามสถานที่
เออคุณคันคุณอนุรักษ์เชิงให้คนเรียนรู้ว่า สถานที่นี้มีจริง ก็ต้องเข้ามาปฏิบัติการ
ปฏิบัติมา
ส่วนตัวบ้ามีบอกเลยคุณเฮ็ดบันไดล้อมรอบเนี่ยเฮ็ดสะพาน เฮ็ดสะพานรอบเข้ามาเด้อคุณพ่อเด้อ เฮ็ดสะพานอันนี้วงรอบแล้วก็สามารถอ่าย่างโดยที่เขาบ่เหยียบย่ำหรือว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้เป็นห้อยเหยียบเด้นี่ เหยียบย่ำมันก็ มันก็เฮ็ดให้ความเสียหายมันเกิดขึ้นที่เฮาเฮาอาจสิฮู้เท่าบ่ถึงการแต่ว่าความสวยงามลักษณะนี้บ่าวมีบอกเลยถ้าคุณบ่มีการบูรณาการที่ดีบ่มีการรักษาธรรมชาติที่ดีพอนี่คุณสิรักษาหม้องนี้ไว้บ่ได้เลยแม่นบ่คุณพ่อครับว้าววู้มันก็จะว่าคือฉากในหนังอันไดโนเสาร์ที่เฮาเบิ่งได้กี่บ่
แม่นแม่น
อ้าคุณพ่อยังว่าแม่นเลย
คือคักว่า
ว้าว
เที่ยวใหม่
เออ
หลงว่ามันอยู่หุบเขาหรอวะ
เออ เออคือจังเฮายุคอ่าในหนังหรือว่าในนิยายต่างๆเนาะคุณพ่อเนาะบ่เสียว่ามันสิมีสถานที่แนวนี้เกิดขึ้นครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ออกไปแชร์ออกไปพี่น้องแชร์ออกไปให้ชาวโลกได้ฮู้ว่ามันมีหม้องนี้อีหลีในอ่าในประเทศไทยมันมีหม้องนี้อีหลีแล้วก็ในบ้านบ่าวมีพร้อมเด้นี่บ่มีผู้ใดเข้ามาทุกคนบอกว่าครั้งแรกว่าเข้ามาครั้งแรกของชีวิตคือกันบ่าวมีก็ครั้งแรกของชีวิตคุณพ่อก็เคยเข้ามาอยู่บ่คุณพ่อ
มันเล็กน้อยพุ่นแล้วถึงบ่ฮู้จักมันเป็นจังซี่
บ่รู้จักว่าเป็นจังซี่ก็เป็นครั้งแรกของเพิ่นนั่นแหละว้าวเอาขอบคุณครับออกไปก่อนเฮามาชมความสวยงามขนาดนี้แล้วเฮาสิปล่อยมันถิ่มไปบ่ได้ฝากผู้นำฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝากผู้ว่าฝากรัฐมนตรี <laughs> ฝากนายกเขาว่าอ่าเขามาเฮ็ดให้ชาวบ้านซอยเนี่ยเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวให้เนี่ยให้ชาวบ้านได้ลืมตาอ้าปากได้ว้าว